Summoners War เป็นเกมที่เปิดให้บริการบนสมาร์ทโฟนมาอย่างยาวนานและยังเป็นที่นิยมจนถึงขั้นมีการจัดแข่งระดับโลกมาแล้ว โดยตัวเกมเป็นการจัดทีมมอนสเตอร์ต่อสู้ไปตามด่านต่างๆรวมถึงกับผู้เล่นด้วยกันเองด้วยภาพที่ดูสวยงามน่ารักระบบการต่อสู้ที่เล่นได้อย่างเพลิดเพลินทำให้เป็นเกมที่หลายคนตกหลุมรักและมักจะบอกต่อความสนุกของเกมนี้ไปสู่เพื่อนๆแต่ในส่วนของระบบกาชาเกมนี้มีเรทกาชาที่โหดมากๆจนผู้เล่นหลายคนท้อใจเลยเกมนี้เป็นเกมหนึ่งที่เกมเมอร์หลายคนถึงกับเอ่ยปากว่าเป็นเกมเกลือที่แท้จริง แต่ด้วยความสนุกของเกมรวมกับระบบที่มีการพัฒนามาอย่างสม่ำเสมอรวมถึงการดูแลเหล่าผู้เล่นที่ดีจากทางผู้ให้บริการ ก็ทำให้เหล่าเกมเมอร์ต่างสนับสนุนเกมนี้กันมาอย่างต่อเนื่องเลยครับ ชื่อของเซเว่นไนท์เป็นหนึ่งในชื่อที่เกมเมอร์น่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะช่วงเวลาที่เปิดให้บริการมาอย่างยาวนาน รวมถึงความน่ารักของเกมกับเนื้อเรื่องการเดินทางของคณะเดินทางอีวาน ที่มีเรื่องเกี่ยวข้องกับอัศวินศักดิ์สิทธิ์ทั้งเจ็ดนอกจากเรื่องราวที่เข้มข้นระบบเกมยังหลากหลายและเล่นได้ง่ายบนมือถือ แถมเรายังสามารถจัดทีมตัวละครต่อสู้ไปตามด่านต่างๆได้ด้วย โดยเกมนี้เราสามารถหาตัวละครได้จากการสุ่มกาชา ซึ่งเกมนี้ค่อนข้างใจดีกับผู้เล่น เพราะเรทกาชาในเกมไม่ได้โหดมากสำหรับเกมเมอร์ อีกทั้งตัวละครที่มาใหม่ๆ เมื่อมีการอัปเดตเกมอีกครั้งตัวละครเหล่านั้นก็อาจจะมีการแจกให้ผู้เล่นแบบฟรีๆไปเลยด้วย โดยเกมในปัจจุบันแม้ว่าจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ใหม่ๆอัปเดตแล้วแต่เกมยังแจกทรัพยากรสำหรับการสุ่มมาให้อยู่เรื่อยๆเลยครับ Genshin Impact เป็นเกมที่เปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับเกมเมอร์ที่ชื่นชอบการเล่นเกมบนสมาร์ทโฟนมากๆเกมหนึ่งด้วยตัวเกมที่ให้อิสระมากๆในการสำรวจพร้อมกับบรรยากาศในเกมที่สวยงามมากตัวละครต่างๆในเกมออกแบบมาอย่างประณีตและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวเกมเมอร์หลายๆคนต่างมีตัวละครในดวงใจเป็นของตัวเองและแน่นอนว่าหากได้ตัวละครตัวนั้นมาร่วมทีมก็คงเล่นได้สนุกมากขึ้นครับส่วนของระบบกาชาในเกมเป็นการสุ่มตัวละครและอาวุธซึ่งทรัพยากรในการสุ่มค่อนข้างมีจำกัดเป็นเกมที่ต้องพึ่งพาการใช้ดวงในระดับหนึ่งเลยครับเพราะแม้ว่าเราจะต้องการสุ่มตัวละครเราก็มีโอกาสได้รับอาวุธแทนเช่นกันและเกมนี้เกิดเหตุการณ์หลุดเรทมาค่อนข้างบ่อยสำหรับผู้เล่นที่ต้องการตัวละครหน้าตู้ก็อาจจะผิดหวังเพราะได้ตัวละครสุดคลาสสิกอย่างจีนหรือโมนามาแทนตัวละครหน้าตู้เป็นส่วนใหญ่ครับ เกมนี้เป็นเกม อาร์ พี จี ที่มาจากอนิเมะชื่อดังอย่าง Fate โดยในเกมเราสามารถสุ่มหา Servant มาร่วมทีมต่อสู้ได้แต่เรทกาชาของเกมนี้เกมเมอร์ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเรทกาชาโหดมาก เรียกได้ว่าเป็นเกมที่สุ่มหาตัวละครระดับสูงได้ยากมากที่สุดเกมหนึ่งเลยทีเดียว ถึงแม้ว่าจะมีกิจกรรมในการเพิ่มเรทการได้ตัวละครหน้าตู้ก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะได้ตัวละครนั้นๆเสมอไปครับ อย่างไรก็ตาม Servant ที่หาได้ง่ายๆก็สามารถนำมาร่วมทีมได้ครับเพราะมีประสิทธิภาพในการต่อสู้ที่ดีในระดับหนึ่ง ส่วน Servant หายากหากสุ่มมาได้จริงๆก็ถือว่าเราเป็นผู้เล่นที่โชคดีมากๆระบบการต่อสู้ในเกมนี้ค่อนข้างสนุกมากทีเดียวแต่หลายคนอาจจะยอมแพ้เพราะไม่มีตัวละครที่อยากได้มาร่วมทีม อย่างไรก็ดีเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่มีการจัดอันดับว่ามีผู้เล่นสนับสนุนมากที่สุดเกมหนึ่งเลยครับ หากพูดถึงเกมแนว Tower Defense แล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงเกมที่เราต้องวาง unit ตามจุดต่างๆเพื่อป้องกันศัตรูเดินเข้ามาในฐานพื้นฐานของเกมนี้ก็มีระบบใกล้เคียงกันครับเพียงแต่ unit เราจะออกมาต่อสู้เองหากมีค่าพลังงานที่เพียงพอและมุมมองในเกมก็เป็นมุมมองด้านข้างในฉากต่อสู้ทำได้สวยงามมากมีตัวละครหล่อๆสวยๆให้เราเลือกเล่นหลายคนแน่นอนว่าเราจะได้ตัวละครเหล่านี้มาจากระบบกาชาเท่านั้นแต่เกมนี้เป็นเกมที่เรทกาชาไม่ได้เกลือมากนักมีผู้เล่นหลายๆคนที่ได้ตัวละครที่ต้องการมาร่วมทีมอยู่บ่อยๆแต่เนื่องจากตัวละครในเกมนี้มีความสวยหล่อทุกคนจึงทำให้ผู้เล่นหลายคนไม่ค่อยสนใจเรื่องความสามารถตัวละครมากนักเน้นสร้างทีมในฝันมากกว่าที่จะสร้างทีมที่แข็งแกร่งมากๆแทนครับ เกมมือถือเกมนี้เป็นอีกหนึ่งเกมที่อัดแน่นไปด้วยตัวละครสาวๆที่แสนจะน่ารัก เรื่องราวเกิดขึ้นที่เมืองแห่งการศึกษา ถึงแม้ว่าภายในเมืองจะดูเจริญมาเพียงใดก็ตาม แต่นอกเมืองนั้นกลับดูทรุดโทรมอย่างน่าประหลาด นอกจากนี้ภายในเมืองยังมักเกิดการทะเลาะวิวาทกันของเหล่านักเรียนจากสถาบันต่างๆ เราผู้เป็นอาจารย์จึงต้องรวบรวมเหล่าสภานักเรียนมาคอยควบคุมความสงบ ในเกมนี้นอกจากตัวละครสาวๆจะน่ารักแล้วระบบต่างๆยังทำออกมาได้น่าสนใจสามารถเล่นได้อย่างเพลิดเพลินการนำตัวละครมาต่อสู้นั้นนอกจากจะต้องตรวจสอบความสามารถของตัวละครให้ดีแล้ว คุณยังต้องตรวจสอบสนามรบด้วยเพราะในบางจุดเมื่อคุณปล่อยตัวละครลงไปอาจจะเจออุปสรรคในฉากทำให้ไม่สามารถโจมตีได้ต้องวางแผนให้ดีก่อนต่อสู้ครับ เกมแนว Tower Defense เป็นแนวเกมที่แม้ว่าจะดูเหมือนเล่นง่าย แต่ผู้เล่นต้องมีสมาธิและวางแผนการเล่นให้ดีครับ เกมนี้เป็นเกมอนิเมะที่มีเรื่องราวค่อนข้างชวนหดหู่ การต่อสู้ของเหล่าครึ่งมนุษย์ในสงคราม ที่เต็มไปด้วยการทรยศการเสียสละและการสูญเสียเกมนี้นอกจากจะต้องมาลุ้นกับระบบกาชาแล้วยังต้องคอยมาระวังในเรื่องของเนื้อหาของเกมอีกด้วย เกมเล่าเรื่องผ่านภาพที่ถ่ายทอดบรรยากาศได้ดี แต่ในขณะเดียวกันส่วนของตัวเกมมีการใช้ภาพสไตล์จิบิทำให้ตัวละครต่างๆดูน่ารักขึ้นมาเกมแนวนี้เราจะต้องวาง unit ไว้ตามจุดต่างๆในแต่ละด่านซึ่งระบบกาชาของเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับ unit ในเกมโดยเรทกาชาเกมนี้ถือว่าไม่รุนแรงมากอยู่ในระดับที่พอรับได้อีกทั้งตัวละครระดับไม่สูงมากก็สามารถใช้ประโยชน์ได้ด้วยครับ เกมที่เราสามารถจัดตัวละครเพื่อนำไปต่อสู้ได้ โดยเฉพาะกับเกมที่มีตัวละครสวยๆจะมาพร้อมกับระบบกาชาให้เราสุ่มหาตัวละครกัน แต่ไม่ใช่สำหรับเกม King's Raid ครับ เพราะเกมนี้เราสามารถหาตัวละครมาร่วมทีมได้โดยการใช้ทรัพยากรในเกม หรือบางตัวละครเราสามารถหามาร่วมทีมได้ฟรีๆเลยเรียกว่าหากต้องการตัวละครตัวไหนก็หาของขวัญมามามอบให้แล้วก็รอรับเข้าทีมได้เลย เพียงแต่ระบบกาชาในเกมนี้จะเป็นการสุ่มหาอาวุธมาให้ตัวละครใช้งาน โดยอาวุธที่ได้จะมีตั้งแต่อาวุธทั่วไป อาวุธหายากไปจนถึงอาวุธหรืออุปกรณ์เฉพาะของตัวละคร ดังนั้นแม้ว่าเราจะมีตัวละครที่เก่งกาจแล้วแต่การมีอาวุธเฉพาะจะช่วยเพิ่มความเก่งให้กับตัวละครอีกหลายเท่าตัวเลย นอกจากอาวุธแล้วก็ยังมีการสุ่มหาอุปกรณ์เฉพาะที่จะช่วยเพิ่มความสามารถตัวละครไปอีกระดับด้วยครับ เกมเมอร์หลายคนเลือกเล่นเกมที่มีภาพที่สวยงาม ซึ่งเกมนี้น่าจะเป็นเกมหนึ่งที่น่าจะตรงใจหลายหลายคนระบบในเกมมีให้เล่นมากมาย แต่ก็เป็นระบบที่คุ้นเคยสามารถทำความเข้าใจได้ง่าย การต่อสู้ในเกมทำออกมาได้เหมือนแอนิเมชันเรื่องหนึ่งเลย ส่วนของระบบกาชาเป็นการสุ่มหาตัวละครเป็นหลักฉากในการสุ่มสวยงามชวนให้ผู้เล่นได้ลุ้นมากๆ แม้ว่าความเข้มข้นของกาชาในเกมนี้จะค่อนข้างสูง แต่ตัวละครที่เราได้มาถึงจะไม่ใช่ตัวละครที่หายาก แต่ก็มีดีไซน์ที่สวยงามน่านำมาร่วมทีมต่อสู้ โดยทุกตัวละครถึงจะเป็นตัวที่มีระดับไม่สูงก็มาพร้อมกับเนื้อเรื่องเฉพาะให้เหล่าเกมเมอร์ที่ชอบติดตามเนื้อเรื่องได้เพลิดเพลินกัน ใครเป็นสายสะสมตัวละครเชื่อว่าเกมนี้น่าจะตอบโจทย์อยู่ไม่น้อยครับ เกมนี้เป็นเกมมือถือแนวแฟนตาซีที่ผสมผสานความลึกลับไว้ได้อย่างลงตัว เนื้อหาในเกมไม่ได้น่ากลัวแต่อย่างใดแต่การเล่าเรื่องนั้นชวนค้นหาเป็นอย่างมาก ภายในเกมเราจะได้รับบทเป็นแม่สาวที่สูญเสียความทรงจำไป โดยเบาะแสเดียวที่จะทำให้เธอได้ความทรงจำกลับมาคือการเข้าไปสำรวจหอคอยใหญ่ที่ตั้งอยู่กลางป่า โดยในหอคอยนี้เต็มไปด้วยกองทัพศัตรูและกับดักมากมาย ภายในเกมเราจะต้องสุ่มกาชาหาเหล่าแม่มดมาร่วมทีมเพื่อเดินทางตามหาเศษเสี้ยวความทรงจำในโลกที่แสนจะแฟนตาซีแห่งนี้ แม่มดในเกมนี้ไม่เพียงแต่ใช้เวทมนต์เท่านั้น แต่ยังคงมีการใช้อาวุธในรูปแบบอื่นๆโจมตีศัตรูด้วย โดยจะมีการแบ่งระดับแม่มดเป็นตั้งแต่ R S R S S R และ ยู อาร์ แม่มดระดับ ยู อาร์ จะมีความสามารถในการต่อสู้ที่ค่อนข้างสูงมากทีเดียวครับ Alchemy Star เป็นเกมมือถืออีกเกมหนึ่งที่ต้องพูดว่ามีระบบและลูกเล่นที่ค่อนข้างแพรวๆ ถึงแม้ว่าพื้นฐานของเกมจะเป็นเกมแนววางแผน แต่กลับไม่ได้ดูเครียดหรือกดดันอย่างที่คิด อีกทั้งยังให้ผู้เล่นได้สนุกกับการวางแผนอีกด้วย ตัวละครในเกมมีการออกแบบมาให้ดูน่ารัก น่าสะสมแต่ละตัวละครจะมีรูปแบบการโจมตีที่ต่างกันออกไป ซึ่งการจะได้มาซึ่งตัวละครนั้นก็คือใช้ระบบกาชาครับ เกมนี้ตัวละครทั้งหมดจะแบ่งเป็นธาตุต่างๆ เมื่อเข้าฉากต่อสู้เราจะพบว่าพื้นที่ทั้งหมดเป็นช่องตารางหลากสี หน้าที่ของเราคือการลากตัวละครไปตามช่องตารางเหล่านี้ หากเราลากไปในช่องที่สีตรงกับธาตุจะยิ่งสร้างความเสียหายให้กับศัตรู เป็นเกมมือถือที่เล่นได้เพลิดเพลินมากๆเกมหนึ่งเลยนอกจากจะสนุกแล้วยังต้องใช้ความคิดตลอดการเล่นอีกด้วย หากใครเป็นแฟนอนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธภูตถังซานน่าจะชื่นชอบเกมนี้กันอย่างแน่นอนครับ เพราะเกมนี้ได้มีการนำอนิเมะเรื่องนี้มานำเสนอได้อย่างสวยงามและน่าสนใจมากๆตัวละครที่คุ้นเคยยกทีมกันมาอยู่ในเกมทั้งหมด โดยในเกมนี้เราจะได้รับบทเป็นถังซานในช่วงที่เกิดใหม่ เกมมีเรื่องราวที่น่าสนใจให้ติดตาม และที่สำคัญเกมนี้รองรับภาษาไทยอีกด้วย ภายในเกมเราจะต้องต่อสู้กับศัตรูไปตามเนื้อเรื่อง ซึ่งเราสามารถสุ่มกาชาเพื่อหาตัวละครจากอนิเมะมาร่วมทีมได้ด้วย โดยตัวละครตัวเดียวกันจะมีการแบ่งออกเป็นหลายระดับและมีความสามารถในการต่อสู้ที่ต่างกัน หากคุณต้องการเอาชนะศัตรูแบบง่ายๆคุณจะต้องจัดทีมให้เกิดความสมดุลมากที่สุด เมื่อได้ตัวละครมาแล้วก็ต้องอัปเกรดให้พวกเขาแข็งแกร่งขึ้นด้วยครับ หากพูดถึงเกมโปเกมอนแล้วเชื่อว่าหลายคนคิดถึงเกมออกผจญภัยในโลกกว้าง และตามจับเหล่าโปเกมอนสุดน่ารักด้วยมอนสเตอร์บอล แต่สำหรับเกมนี้จะเป็นเกมโปเกมอนที่มีความแตกต่างอย่างสิ้นเชิง เพราะเกมนี้จะมีระบบกาชาสุ่มเทรนเนอร์และโปเกมอนคู่หูมาให้เราจัดลงทีมเอง ซึ่งเป็นเกมที่ค่อนข้างแปลกและแตกต่างไปจากเกมในซีรีส์เดียวกันครับ ตัวเกมจะเน้นที่ระบบจัดทีมเทรนเนอร์และคู่หู เพราะในแต่ละด่านมีความจำเป็นต้องใช้เทรนเนอร์และคู่หูในรูปแบบที่ต่างกันออกไป ทำให้เกมนี้เป็นเกมโปเกมอนที่มีความแตกต่างและมีระบบกาชาที่โดดเด่นมากๆเกมหนึ่งเลยนอกจากโปเกมอนจะมีทักษะเฉพาะของตัวเองแล้ว เทรนเนอร์แต่ละคนก็มี skill ที่สามารถใช้สนับสนุนการต่อสู้ได้อีกด้วยครับ เชื่อว่าหลายๆคนต้องเคยผ่านการเล่นเกมปินบอลกันมาอย่างแน่นอน ซึ่งเกมนี้ได้นำระบบของเกมปินบอลมาพัฒนาใหม่ได้อย่างน่าสนใจมากๆ โดยเราจะต้องดีดตัวละครด้วยเครื่องมือที่อยู่บนโต๊ะปินบอลให้โดนศัตรูเพื่อเป็นการสร้างความเสียหายยิ่งตัวละครของเราเด้งไปโดนวัตถุต่างๆบนโต๊ะก็จะยิ่งสร้างความเสียหายได้มากยิ่งขึ้น ระบบการเล่นของเราเพียงแค่พยายามดีดตัวละครให้ได้ อย่าให้ตัวละครตกจากโต๊ะปินบอลนอกจากนี้ภายในเกมเรายังสามารถสุ่มหาตัวละครเพื่อนำมาใช้ในการดีดได้ด้วย โดยเรทกาชาในเกมนี้ถือว่าน่าสนใจทีเดียว ไม่ได้โหดจนกินไปมีโอกาสได้ตัวละครหายากอยู่บ่อยๆ แม้ว่าจะเป็นตัวละครที่ปรากฏแค่บนโต๊ะปินบอลแต่ก็ดูสวยงามน่ารักมากทีเดียวครับ เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมที่ถ่ายทอดตำนานลึกลับของประเทศญี่ปุ่นออกมาได้อย่างสวยงามและน่าสนใจมากๆ โดยในเกมเราจะได้พบกับตัวละครที่เป็นองเมียวจิ ซึ่งเราจะสามารถควบคุมเหล่าชิกิงามิได้ โดยชิกิงามิก็คือเหล่าภูตผีจากในตำนานของทางญี่ปุ่น ซึ่งเราสามารถสุ่มหาชิกิงามิมาร่วมทีมได้ แม้ว่าชิกิงามิแต่ละตัวจะมีระดับที่แตกต่างกัน แต่ความสวยงามในการออกแบบชิกิงามิแต่ละตัวทำออกมาได้น่าประทับใจมาก แม้ว่าคุณอาจจะไม่มีชิกิงามิระดับสูงมาร่วมทีม แต่ชิกิงามิทั่วๆไปก็สวยงามมีเอกลักษณ์น่านำมาร่วมทีมต่อสู้มากๆทุกตัวละครมีท่าไม้ตายที่เฉพาะตัวและอลังการมากๆเกมมีการนำเสนอมุมมองในฉากต่อสู้หลายมุม ทำให้ผู้เล่นได้เห็นความสวยงามของเหล่าชิกิงามิและองค์เมียวผู้ควบคุมได้อย่างเต็มที่ อีกทั้งเกมนี้ยังมีการนำตัวละครจากอนิเมะชื่อดังหลายเรื่องมาร่วมสร้างสีสันในเกมอีกด้วยครับ จุดเด่นของเกมนี้คือเป็นเกมที่มีการนำฟิกเกอร์มาเป็นตัวดำเนินเรื่องราว กราฟิกในเกมนั้นทำให้ตัวละครทั้งหมดดูเหมือนฟิกเกอร์ที่หลายๆคนชื่นชอบเราสามารถทำการดูฟิกเกอร์แบบละเอียดทำความสะอาด จัดวางบนชั้นได้อีกทั้งเกมยังมีระบบ เอ อาร์ ให้เราสามารถถ่ายรูปฟิกเกอร์ตัวโปรดในโลกจริงได้อีกด้วย เรียกว่าเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อเอาใจนักสะสมฟิกเกอร์โดยเฉพาะเลยครับ ส่วนระบบเกมจะเป็นการนำเหล่าฟิกเกอร์ตัวจิ๋วไปผจญภัยและต่อสู้ในโลกอันกว้างใหญ่ โดยกาชาในเกมนี้ก็เป็นการสุ่มหาเหล่าฟิกเกอร์สวยๆมาร่วมทีม โดยเกมจะมีทรัพยากรสำหรับใช้ในการสุ่มหลายประเภท หากเป็นทรัพยากรที่หาได้ยากก็จะใช้สุ่มฟิกเกอร์ที่หายากได้ครับ หรือถ้าหากคุณไม่ชอบต่อสู้ก็สามารถเอาฟิกเกอร์มาจัดวางสวยๆบนชั้นวางของในเกมก็ได้ครับ เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้ว เป็นอนิเมะอีกหนึ่งเรื่องที่ได้รับความนิยมกันอย่างล้นหลามและมีผู้พัฒนาหลายๆคนได้นำเกมนี้มาพัฒนาเป็นเกมมือถือต่อ เอส แอล ไอ เอ็ม อี Isekai Memory เป็นเกมอนิเมะบนหน้าจอมือถือที่จะให้เราได้ต่อสู้ไปพร้อมกับริมุรุอีกครั้ง นอกจากริมุรุแล้วเหล่าตัวละครที่คุ้นหน้าคุ้นตายังมาร่วมกันสร้างสีสันกันแบบครบทีมด้วยครับ โดยเกมนี้จะเหมาะสำหรับคนที่ติดตามอนิเมะมาก่อน เพราะจะมีการเล่าเรื่องแบบย้อนกลับ นอกจากการต่อสู้ที่ตื่นตาตื่นใจแล้ว เกมนี้ยังมีระบบสร้างเมืองที่ยิ่งใหญ่และละเอียดมากๆอีกด้วย และแน่นอนว่าเกมมาพร้อมกับระบบกาชาที่ไว้สุ่มหาตัวละครจากอนิเมะเรื่องนี้มาร่วมทีมต่อสู้ ใครที่เป็นแฟนริมุรุต้องชอบเกมนี้กันอย่างแน่นอนครับ หากพูดถึงชื่อคุกกี้รันแล้วเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะคิดถึงเกมวิ่งที่เหล่าคุกกี้ต่างวิ่งกันสุดกำลังเพื่อหนีจากเตาอบของแม่มดอย่างแน่นอน แต่สำหรับเกมนี้เป็นอีกเกมหนึ่งในซีรีส์คุกกี้รัน โดยเป็นเรื่องราวของเหล่าคุกกี้ที่หนีออกมาจากเตาอบและได้มาร่วมกันสร้างอาณาจักรขึ้นใหม่ ทำให้เกมได้นำเหล่าคุกกี้มาเล่าเรื่องราวแบบใหม่ผ่านความสดใสน่ารักครับ ซึ่งการต่อสู้ครั้งยิ่งใหญ่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เหล่าคุกกี้จะต้องต่อสู้กันแบบเต็มกำลัง รูปแบบเกมจะไม่ใช่เกมวิ่งอีกต่อไปแต่จะเป็นเกม turn-based ที่ผสมผสานกับเกมสร้างเมืองได้อย่างลงตัว ในส่วนของระบบกาชาจะเป็นการสุ่มหาคุกกี้มาร่วมทีม rate กาชาของเกมนี้ไม่ได้โหดเท่าเกมอื่นๆ หากเป็นคุกกี้หน้าตู้คุณก็มีโอกาสที่จะได้รับมาอย่างง่ายๆเลยครับ มิตราเอสแฟร์โลกใต้ท้องทะเลที่เคยสงบสุขกลับถูกพลังประหลาดจากคริสตัลสีทองทำให้ผู้คนที่อาศัยอยู่ใต้ท้องทะเลกลายเป็นหิน ตัวละครของเราคือคนที่รอดพ้นมาจากเหตุการณ์นี้ แต่ซ้ำร้ายน้องสาวของเราถูกจับตัวไป เราจึงต้องเดินทางในโลกใต้ท้องทะเลแห่งนี้เพื่อหาวิธีช่วยเหลือน้องสาว ภาพในเกมสวยงามดูเป็นตัวการ์ตูนน่ารักๆ และเราสามารถสุ่มหาตัวละครมาร่วมทีมได้ครับ จุดเด่นของเกมนี้คือบรรยากาศในเกมที่แปลกตาไปจากเกมอื่นๆ เพราะเนื่องจากเป็นโลกใต้ทะเลศัตรูที่ปรากฏตัวออกมาก็ดูแปลกตา มีระบบ Company of ให้เราร่วมทีมกับเพื่อนได้ในทุกๆส่วนของเกม แต่ที่สำคัญภาพในเกมสวยงามมากอีกทั้งเพลงประกอบต่างๆยังไพเราะมากทีเดียวเป็นเกมที่มีครบรสเล่นเพลินระบบต่างๆเข้าใจไม่ยากจนเกินไปครับ วันพีซเป็นอนิเมะที่บอกเล่าเรื่องการเดินทางของกลุ่มโจรสลัดหมวกฟาง ที่นำทีมโดยกัปตันมังกี้ดีลูฟี่โดยเกมนี้ไม่ได้เล่าเรื่องตามต้นฉบับเลย แต่เป็นการนำตัวละครทั้งหมดมาต่อสู้ในพื้นที่และเวลาที่จำกัด โดยผู้เล่นจะต้องชิงธงให้ได้มากที่สุดในระยะเวลาที่กำหนดด้วยกฎการเล่นแบบนี้ทำให้ผู้เล่นต้องใช้ skill play ในการค้นคู่ต่อสู้ให้ได้มากที่สุดเพื่อป้องกันการถูกชิงธงคืนครับ แต่ความน่าสนใจของเกมนี้คือระบบกาชาที่ให้สุ่มตัวละคร เพราะไม่ได้จำกัดแค่เหล่าโจรสลัดที่มีบทบาทเด่นๆในอนิเมะทั้งนั้น แต่ยังรวมทุกตัวละครมาให้เราได้ลุ้นกันครับ ว่าจะได้ตัวละครตัวไหนมาร่วมประลองฝีมือกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเหล่าโจรสลัดหมวกฟาง เจ็ดเทพโจรสลัดยามาโตะไปจนถึงอุตะที่เพิ่งปรากฏตัวในภาพยนตร์ด้วยครับ คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด